พระเอกมากฝีมือพูดแล้ว จะอยู่หรือไม่ไปต่อกับช่อง 7 กระแสฮอตกระแสปังไม่แผ่ว สำหรับพระเอกสายดราม่าวัย 32 ปี แบงค์ อาทิตย์ ที่ช่วงนี้งานรุมหนักมาก เร่งถ่ายละคร รักในรอยลวง อยู่ และตอนนี้ก็มีละคร ป้อมปางบรรพ์ ออนแอร์อยู่ ส่วนกระแสข่าวสัญญากับทางช่อง 7 หนุ่มแบงค์บอกว่ายังมีสัญญาเหลืออยู่ ยังรักช่อง 7 อยู่ ไม่มีแพลนไปไหน เพราะสิ้นเดือนนี้น่าจะได้เข้าไปคุยเรื่องสัญญากับช่อง ก็น่าจะต่อสัญญาอยู่ไปเรื่อยๆ ยังคงแฮปปี้กับบ้านหลังนี้ ช่วงนี้แฮปปี้เรื่องงานแล้ว เรื่องความรักก็แฮปปี้ไม่น้อยเช่นกันกับนางแบบสาวสุดแซ่บ สกุล กัญญาภัค พงษ์ศักดิ์ ยืนยันว่ายังไม่มีข่าวดีเร็วๆนี้แน่นอน เพราะยังสนุกกับการทำงาน การใช้ชีวิตแบบนี้อยู่ อีกประมาณ 3-4 ปี รอให้ทุกคนพร้อมค่อยคุยกันเรื่องแต่งงาน